สวัสดีครับแม่ปั่นครับ
สวัสดี
โอ้ เลขคุณยายให้ เลขเข้าเนาะยายเนาะ แล้วฝันเห็นอันพ่อยงแม่กับอันช้างแม่นบ่ ยายว่าเห็นช้าง 93 เนาะ 093 ก็ไปออกเพื่อนบ้านฝั่งลาวนะครับ ส่วนที่ว่าเห็นพ่อยงนะครับ หันหลังให้อยู่บ้านหลังเก่า มันก็ออก 61 นี่หมอรวยลงให้เข้าตรงๆ เลยเด้อนะครับ พี่น้องเอฟซี เห็นบ่ครับ 61 ลาว เข้าตรงโตเด้อนะครับ อายุพ่อยง ยายก็เว้าอยู่ในฝาคลิปว่า ฝันเห็นพ่อยงนำใดก็ออกเลขบ้าน ว่าเลขบ้านก็เลขอายุนะครับ อายุลาวก็ 61 ปีเด้อนะครับ สำหรับที่แม่ปั่นให้มา 61 ตรงๆ เด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดเนาะ ผู้ใดอันมีโชคนำคุณยายก็สามารถร่วมให้กำลังใจคุณยายได้เด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นเลขบัญชีให้ ขึ้นนะครับ เบอร์โทรให้นะครับ ให้พี่น้องผู้ใดอยากให้กำลังใจคุณยายนะก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรหมอรวยได้เด้อนะครับ เดี๋ยวรวยเลขขึ้นบัญชีให้นะครับ ผู้ใดอยากให้ค่าหมากค่าพลูยายนะครับ ให้กำลังใจยายนะครับ แบ่งปันแนวทางดีๆ ให้พี่น้องเอฟซีนะครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์โทรหมอรวยได้เด้อนะครับเนาะ คุณยายได้ซื้อบ่
บ่
บ่ได้ซื้อได้แต่ยาย
บ่ได้ซื้อ
มีแต่บอก
ซื้อบ่เป็น มีแต่บอกอย่างเดียว ผู้ใดอยากได้ซื้อเอาเลย
ผู้อยากได้ก็บอกเอาแต่ยายเนาะ เออ เออ
ใช่อะ บอกว่าทุกคนน่ะ ได้บาดใจก็ถามมาเลย ก็บอกทุกเทื่อน่ะ
เออ โอ้ย อื่นจอบเลขต่องวดยายแล้วเนาะ <laughs> ให้ได้ต่องวด ให้ตั้งมาเอาอีกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยายก็ให้มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปแล้วล่ะ 61 พี่น้องเอ้ย ตรงตัวนะครับ ยายฝันเห็นพ่อยงน้องแดนออก 61 บ่ยาย จากเลขบ้านบ่ตะเก่า
เออ คันบ่เลขบ้านก็มันอายุมัน เพราะว่าก็มันสิบ่ออกเลขบ้านนี่ เฮาฝันว่าเฮือนมันผู้เดียวต่างหาก เลยไปอาบน้ำนำมัน มันอาบแล้วเลยไปอาบน้ำ น้ำอยู่แอ่งใสมันขึ้นไป มันเลยว่ามาอาบน้ำให้ยาย มันผัดผ้าแล้วก็เลยอาบน้ำอยู่หั่น
พ่อยงน่ะ
เออ มันผัดผ้าแล้วมันก็ลงมา บัดนี้ก็เลยอาบน้ำอยู่เทิงเฮือนมันนั่นล่ะ
ครับ
มันเฮือนมันส่วนตัวผู้เดียวมัน
ยายก็เลยว่า ให้อายุลาว 61 กับเลขบ้านเนาะ ยายก็ให้ 93 นำว่า ก็ไปออกลาวไหม
ก็ตั้งเนาะ
ออกลาวได้ยาย 93 มามื้อนั้นน่ะ <laughs> ออกเพื่อนบ้าน ออก 93 ตรงๆ เลยมื้อนั้นน่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นตาเสียดายปะนะครับ นี่ 093 นะครับ แล้วก็ 61 เด้อนะครับ สำหรับเลขแม่ปั่นเด้อนะครับ เห็นบ่นะครับ ก็ชัดเจนเลยเด้อพี่น้องนะครับ 61 93 บอกเพื่อนบ้านเด้อนะครับ บ่แน่ไผอยากตามเพื่อนบ้านต่อก็ได้เด้อ 79 เนี่ย สั้นออกเนาะยายเนาะ 79 เนาะ เอาไปซื้อต่อเด้อนะพี่น้องมันว่า
ฝันอีกก่อนจังนั้น ก็มันเป็นกำลังกำลัง เดือกว่า แป้งคือจะแงะจะแงะไปหยัง ไปหาไปไหน
ไปหาไปเรียกนั่นแหละ
มันถืกบ่ไอ้แป้ง บ่ มัน
บ่ถืก เอา เบิ่งยายนะครับ ฝันจังๆ อย่างซี้เนี่ยเนาะยายเนาะ สิดีเนาะ
เออ
เลยยายก็เข้าเพื่อนบ้านดีได้แต่เก่า เข้าไปทางเพื่อนบ้านทางฝั่งลาวพุ่นล่ะ นี่เลย 93 นี่เลขบ้านเราเอาลงให้ 79 หมู่ 3 เพราะมันก็ออกทั้งสองอันหมดเลยยายเนาะ
เออ
นี่เลยพี่น้องเบิ่งนะครับ 793 093 เออ 93 เต็มๆ แล้ว เลขลาวก่อนรัฐบาลไทยออกเนาะ แล้วก็มาออก 61 อีก แหม ยายออกกะคักตัวเนี่ย เดี๋ยวเสียดายเนาะ
กูยังบอกมึงว่า คันเฮาตายกับมันโซมลาว ก็คือซื้อลาวยอมไว้ อันบ่ส่วนสั้น ซื้อส่วนตัวหน่อยๆ นั่น กูว่า
ครับ
คันเลขใหญ่นี่มันหลายคนหลายคนมา มันก็เลยซื้อบ่ชนะ
ซื้อบ่ชนะเหรอยาย มันหลายคน
คันลาวเฮาย้อน คันเฮาฝันแล้วก่อนเลขอันนี้มันออกก่อนนี่คือซื้อก่อน
โอ้ เพราะเฮาฝันไปเฮาก็ซื้อ ฝันอันใดก่อนก็ซื้ออันนั้นก่อน
ฝันอันใดก่อนซื้อนั่นก่อน มันออกก่อนเฮาก็ได้
ครับ หามันได้เนาะ จังฝันดีๆ แต่ฝันดีๆ ก็สิย้ำว่า ถือตัวนั้นถือตัวนี้
แล้วมันจังไง คนก็ยังติดตามอยู่ ว่า โอ้ย ขึ้น คือเสียดายอยู่ว่า ตอนนั้นมักคักอีหลี จนเว้าเมีย เมียก็ว่าสิให้เอาอันเถาะ
เออ
ทีแรกกูก็บ่มักเด้ หมายว่าเว้ากับเมียเพิ่นก็ว่าให้เอา กำลังสิมัก กำลังสิว่าสินั่น พุ่น เขาพาไปขี่รถนำเขาไป ไปบ้านเขาบ่ล่ะ สิไปเว้าค่าดอง <laughs> เขาทันได้เว้าจ้ะ เขาหัวก็หาเขาเลี้ยงอีหยังคนบักหลาย
ปกติยายก็เว้าฟังอยู่ได้ว่าให้ฝันว่ามีคนมามักนี่แม่นโลด ยายบ่ได้เว้าเนาะมื้อเช้าเนาะ มันก็เกี่ยวได้หมู่บ้านนี่บ่ ยายเขาอยู่
ยายถืออยู่ติ
เออ 161 ยายก็ว่าอันฝันว่าช้าง อยู่วังบ้านพะยงนี่เนาะ มันก็เกี่ยวกับเฮียนพยกคือเก่าได้ยายมื้อเช้าเนี่ย
ยังว่าเขานั่นล่ะ หาเขาให้คนกินอยู่หั่นล่ะ บักหลายเต็มอยู่ กูก็ยังว่าอยู่
เฮาก็ลืมอ่านใส่ว่าเป็นบ้านเพิ่นกับอายุเพิ่นเนาะ
เออ
จริงๆ มันเขาคล้ายๆ ว่า คล้ายๆ เขามาเตือนว่าอันเลขยายเขาเนาะ
เพราะว่ากูว่า เอ้า เลขแบบนี้มันสิบ่เข้าอยู่บ่ จังว่ากูว่า เจ้า
ครับ
บ่เข้าอันนึงต้องเข้าอันนึง อย่า อันบ่เข้านี่ต้องเข้า กูอาบน้ำนั้นบักยง ก็ว่าจังซี่อยู่ ก็เลยคิดว่า เอ้า กูว่ามันบักหลวยเขียนลง มันเขียนลงมาเนาะ คือจังเบิ่งนำกันอยู่ เลยว่าจั่งซี้ บัดมื้อเว็น <laughs> ฝันว่าเขาบอกซื้อ 33 บ่แม่นฝัน นอนอยู่ตาราง นอนอยู่ซุมื้อนั่นล่ะ
33 มายายได้
เออ
มื้อคืนนี่
วางหั่น วางกลางเว็น
อ้าว เลขเพื่อนบ้านตัว
อยากหัว แต่ว่า ว้าย กูบ่นอน มาบอกกูซื้อเลขแม่มึงหยัง กูว่าจั่งซี้
เอา เดี๋ยวจักเราย้ายว่าซั่น ว่าซั่น ผู้ใดอยากเที่ยวฮานอยกับเที่ยวเด้อพี่น้องนะครับ ฮานอยเลขลาวก็ได้เนาะยายเนาะ 33 เนาะ โอ้
ซื้อ 33 ก็ได้ 323 ก็ได้
เนี่ย
ฮานอย
คือนั่ง
เด้
เบิดสภาพมันแท้
นั่งถามเงินตัวเนี่ย เบิดสภาพเป็นหยัง
เออ โอ้ สิว่ายายฝันแล้วเนาะ ฝันกลางเว็นเนาะ
เออ
233 บ่ยายว่า
323 กับ
โอ้
33
323 กับ 33 เนาะ อันนี้วันที่
1 ตัว
1 เนาะ 1 นะครับพี่น้อง เอฟซีนะครับ ผู้ใดอยากซื้อฮานอยก็ได้เด้อนะครับ
ซื้อฮานอยละก่อน
ซื้อฮานอย VIP ก็ได้ อันบ่ทัน ซื้อฮานอย VIP แล้วก็ตามด้วยเลข
ว่ากูว่า เออ ยามกลางเว็นไปไหนกู
เลขตำลาวก็ได้เนาะยายเนาะ
กูบ่นั่นไปไหนก็ พอค่อยเป็นเอาตรงเขาตั้งจึกลงกูตื่นจึก
เออ
กูนอนกูไว้หนามาทางนี้ล่ะ แต่ว่ากูบ่หลับ นั่งเล่น เห็นเขาอัน เขาอันเที่ยง กูก็เลยได้ว่า อ้าว ผู้ใดมันมาเจียดหน้าแต่หัวปีแต่กูว่าตีอยู่ แต่นั่นแหละสิยิบแต่บอกว่าสั่นเอาโลด พอเขาเป็นตั้งของเขาลงกูตื่นจุ๊บ กูนอนไว้หน้าว่าทางนี้
เด้อ
ยังบ่แม่นนอนหลับ
เอาก็เป็นว่าซื้อ 323 นะกับ 33 เด้อนะครับยายว่า สำหรับเลขฮานอยนะครับ อาจจะเป็นซื้อท่านนอน ท่านน้อยตัวใดซื้อน้อยนั่นเนาะยายเนาะ
เออ
กับลาวก็ได้เด้อนะครับ วัน
ซื้อโลด
วันอังคารวันจันทร์เท่านี้วันนี้แหละครับ ลาวออกมาได้ก็เอามื้อนั้นแหละพี่น้อง มันหยุดวันชาติเขานะครับ ฝั่งลาวเขาก็ลองซื้อเบิ่งนะครับ ให้ทันน้อยไหนก็ซื้อน้อยนั่นเด้อนะครับยายว่า
ก็ว่าจั่งซั้นแหล้ว เพราะว่ามันก่อนเลขใหญ่เฮาแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ มันได้กลางวัน
เฮาฝันก่อนเด้นี่
เออ เออ ฝันกลางเว็นเนี่ย
<laughs>
ได้กลางเว็นเนาะยายว่าคักเนี่ย
เลยอยากหัว
โอ้ ยายก็เลยอยากหัวนะครับ ว่าคือมาฝันนำเว็นจังซี่ว่าติยาย
กูอยู่ซื่อกับ คือนั่นยามเว็น กูเลยว่าจั่งซี้
เออ เออ เออ
จั่งใดยังวางสั่นเอาโลดว่านี่แม่นอนอยู่ เออ ซื่อๆ อยู่ กูก็มีแต่คิดว่า โอ้ย บักรวยไปทางไหนน้อ อัน 61 นี่ไปไส
โอ้ย โห เสียกูเด้อ คักอีหลีเนาะยายเนาะ ฝันเห็นน้ำพยงน้ำแดงก็มีโชคนำนั้นอยู่แหม ตามสังเกตเบิ่งแหม
โดนๆ ยังฝันเห็นมันเตียนก็แม่นโลดว่า
แม่นอยู่ เอาสั่นเด้อพี่น้องนะครับ แม่ปันว่า ซื้อ 323 กับ 33 เด้อนะครับ ซื้อน้อยไหนนะครับ ทันน้อยไหนก็ซื้อน้อยนั่นนะครับ แล้วก็หรือต่อลาวเลยก็ได้เด้อนะครับ ยายว่า เอา
เฮ็ดไงเฮานี่ล่ะ เทิงลาวเทิงน้อยไปโลด
เอาสั่นละพี่น้อง โชคๆ มันๆ นำในทางของแม่ปันในวันนี้เด้อนะครับ มีแฮงปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ สวัสดีครับ ผู้ใดอยากซอยกำลังใจยายไปค่าหมากค่าพลูเด้อนะครับ ก็ติดต่อผ่านหมอรวยเด้อ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเลขบัญชีให้พร้อมนะครับ อาจสิบัญชีบ่ได้ลงโดนนะครับ ผู้ใดอยากให้กำลังใจยายก็ผ่านมาหาหมอรวยได้เด้อนะครับ ถึงบาทถึงสตางค์ถึงมือยายแน่นอนนะครับ เด้อนะครับ แน่นอนครับ เฮงๆ ปังครับ